So keep a secret.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวปืนรีวิวยานพาหนะในเกม Gangstar New Orleans กันนะครับผม วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวปืน แร็ป เตอร์ครัชเชอร์ ชื่อมันยาวจัดเลยครับผม และผมจะเอาเปรียบเทียบกับปืนบาเลตที่ อี พี ที่แล้วนะครับผมค่ำคืนเงียบสงัดนะครับผม อ่ะเรามาดู stat กันเลยนะครับผม ความรุนแรงนี่ก็ สองร้อยหกสิบแปด นะครับผม ก็เทียบเท่ากับค่ำค่ำคืนเงียบสงัดก็แพ้ไปนะครับผม เพราะเป็นลูกซองนะครับผม ความรุนแรงก็ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม เพราะเป็นปืนลูกซองนะครับผม ส่วนต่อนาทีผมก็ แปดสิบ นะครับผมอาจจะเสมอกันก็ได้นะครับผม เพราะว่าปืนนี้มันเร็วมาก กระสุนนะครับผมน่าจะสิบนัดนะครับผม เพราะว่าปืนนี้เป็นปืน ปืนอะไรวะ ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม มาเราจะใช้ปืนนี้กันนะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค มาเรามาเริ่มด่านซอมบี้กัน ทำไมผมเอาด่านซอมบี้นะผม เพราะอูเล่นง่ายนั่นแหละนะ นี่ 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 โอ้โห เดียว ลูกซองลูกเดียวไม่มีประโยชน์นั่นแหละ ยิงนี่มันหนึ่งครับยิงนี่มันหนึ่งครับยิงนี่มันหนึ่งครับ โอ้โห reload reload ได้นัดเดียว คำนี้จำได้นัดเดียว นัดเดียว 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 เออ ยิบนัดเดียว โอ้ไม่นัดเดียวแหละ สองนัดแน่นอน นัดเดียว นัดเดียว ไอ้ซอมบี้จ้า ซอมบี้จ้า ซอมบี้จ้า อือหือ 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 ปืนมันแรงมันน้อยจังวะ แป๊บนะ เออ ยิงได้ยังไงวะ ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับผม นี่ นี่ นี่จำคำนี้ไว้กระสุนนัดเดียวกระสุนนัดเดียวกระสุนนัดเดียว ไม่นัดเดียวแล้วแหละ กระสุนไหนนัดกระสุนไหนนัด นี่ นี่ นี่ครับแน่ นี่จัดไปจัดไป นี่นี่อ้าวปืนกูสายด้วย ปืนผมสาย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  สายไป สายมา และแถมวิ่งไปเลยนะ โอ้ปืนกูลั่นเลย โอ้ย reload สิเฮ้ย reload สิเฮ้ย reload สิเฮ้ย เออ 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 ยิงไม่นัดเดียว อ้าวซอมบี้มาแล้วครับ ตอนนี้ซอมบี้ wave ที่สองมาแล้วตอนนี้ และกระสุนมันสิบนัดเหรอวะเนี่ย แป๊บนะ แป๊บนะกระสุนมันสิบนัดเหรอวะเนี่ย โอ้โหเพลงกูเริ่มมันแล้วเพลงกูเริ่มมันแล้ว โอ้โห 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 โอ้โหกูอยู่ใกล้ อ้าวปืนกูลั่นอีกครั้งหนึ่ง แต่ปืนลั่น โอเค มาเรามาดูรถ ด้วยความที่รถมันเป็นเลเวลห้าไอเลเวลสามแล้วนะตอนนี้ก็เพราะว่า ปืนมันเลเวลสามผมต้องรีวิวคันนี้เลย เทคโดไลเดอร์นะครับผม สุดยอดแห่งความชิบหายวายป่วงนะครับผม ความเร่งนี่ก็เอาเปรียบเทียบกับแพนทาสเลยครับผม เอ่อแพนทาสก็ห้าสิบสองนะผมร้อยห้าสิบสองนะส่วน เทนเดอไรเซอร์นะครับผมก็ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมความเร่งนะครับผมก็ชนะเป็นเทนเดอไรเซอร์นะครับ ความเร็วสูงสุดที่สองร้อยสามสิบสี่ก็แทบเทียบเท่ากับแพนทาสนะผมก็แพ้ไปนะครับผมเพราะสามร้อยสิบสี่นะผมเพราะแรงชัวร์ไปเลยการควบคุมก็สองร้อยสิบสองนะครับผม แล้วแพนทาสนี่ก็มีเปรียบนะครับผมเพราะว่าการควบคุมได้ดีนะครับผมก็ สามพันสี่ร้อยสามสิบ โอ้โคตรเยอะมากเลยนะเนี่ย มา เรามาเล่นตัว Monster Truck กันนะครับผม ก่อนจะเล่นนะครับผม ลืมไปว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์ ปิดแป๊บนึงนะโอ้โฆษณาอีกแล้ว โอเคมาดูต่อกันนะครับผมปิดเสียงเลย มา วิ่งได้ เท่าที่จำเป็น เดี๋ยวนะ ขอเอ้า ขอใช้ปืนเอ่อปืนนาซีนะ หรือปืน เอ็ม จี สี่สองหรือเปล่าวะสี่สองหรือสามสี่ สามสี่มั้งไม่รู้อะ ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อมัน เยอะเกิน ปืนเยอรมันนะผม มา Monster Truck ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับผม ลุยอัดแหลกกระตุยกระจายแน่นอนนี่ลุยอัดแหลก ลุยอัดแหลกกระตุยแน่นอน นี่โอ้โหความความเทียบเท่ากับคันนี้ก็เออพอใช่ไหมนะเพราะว่าเป็น Monster Truck Monster Truck คืออะไรหรอครับผม เหมือนเป็นรถ เออรถใหญ่มากเลยแล้วมันเออไงไงโอ้รถตกน้ำ โอ้ เออเกือบจะรีวิวสำเร็จแล้ว เนี่ยรถเล่นจะตกน้ำเลยทีนี้แล้วก็จะขันเข็นยังไงเนี่ย เออถามก่อนรถเข็นยังไงเนี่ย แป๊บนะขอไป ไปบิวรถใหม่นิดนึงนะ ไม่ไม่ได้บิวรถใหม่หรอกคือแค่เอารถคันใหม่ที่ ออฟโรดไม่ต้องเอานะผม เนี่ยคันนี้เลยครับผมคันไหนว่าเออมันอยู่ไกลแล้วเหรอครับ ผมว่านะ ผมว่าไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถึงอย่างนั้น เดินมาเหนื่อย เดินมาเหนื่อยมากเลยเนี่ยจริงซีเรียสเลย เราไปอัพโหลดให้ซีเรียสทุกคน ฮะมันอยู่ตรงบ้านเหรอ อืมไม่ไม่น่าอยู่ตรงบ้านแน่นะ เพราะบ้านอ้าวจบแล้วเนี่ย เพราะบ้านมันอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งบ้านบ้านมันไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก บ้านมันที่ที่จอดออฟโรดนะ บ้านมันก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกอืม ไปเลยยาวไปไกลเลย บ้านหลังนี้มันโคตรจะใหญ่มากเราจะจอดได้โอ้โห What the hell โอ้โหจอดได้เลยเหรอ โอ้โห ตรงตรงไหนวะ ตรงธนาคารอะนั่นแหละโอ้โห ใช้ได้ครับผม อ่ะเกมนี้ครับผมอย่าลอกเลียนแบบนะครับผมเพื่อความปลอดภัยและปรารถนามาจากผมไม่อยากลอกเลียนแบบนี้นะครับผม เออ เตือนกันนะเตือนกันด้วย วิธีการอัพโหลดไม่ได้มาก ชนรถชาวบ้านแม่งเลยอ่าชนรถชาวบ้านแบบไม่เกรงกลัวไม่เกรงใจเพราะมันเป็นออฟโรดเหมือนกัน เออรถออฟโรดแต่มันเหินนิดนึง เออ เละครับผม แป๊บนะขอเอาปืนบ้าดีบ้าดีเดือด ไม่ปืนบ้าดีเดือด อ่า อ่าได้ทันที โอ้ยคิดจะชนเหรอ คิดจะชนใช่ไหมคิดจะชนใช่ไหม โอ้โหรถชาวบ้าน รถชาวบ้านเหมือน เอ็น พี ซี ชัดเจนเลย เออลืมบอกเลยแต่แต่ทีนะ เออ กูเลี้ยว กูเลี้ยวเป็นไหม กูเลี้ยว แล้วชนฮอต ชนร้านฮอตดอกด้วยห้ามเลยบอกนะ เออ ชนฮอตร้าน ร้านชาวบ้านนะ เออ ก็รู้ รู้ว่ากูช้าเออเออกูเออกูเออกันการขับแล้วแหละ เฮ้ย เหมือนเสียง เอ่อ รถดอทเลย ดอท ดอทอะไรวะ โอ้จิ้งจกจิ้งจกที่ขี่มาเลย โอ้ ฟัก โอ้โห ลูกเสาเลย อะไรวะเนี่ย รถมอเตอร์ทรัคให้กลายเป็นรถลูกเสา เอาคิดว่าได้ทีนะครับ มา ก็ข้อคิดดีๆคือ อย่าใช้เลยกันนะ ผมเพราะผมไม่รู้ว่าใครจะใช้ไหม เพราะว่าคันนี้คือกูไม่อยากใช้เลย เพราะว่า รถตกร่อง รถตกร่องเลยเนี่ย โอเค ต่อไปเป็นอาวุธที่ผมต้องบอกก่อนแล้วว่า อ้าว เฮ้ย แพ็กเกจอะไรอีก โอ้โห ไม่เติมหรอก ว่า สายฟรีอยู่แล้วล่ะ ต่อไปเป็นปืนที่โคตรจะเดือด ผู้ทรมานมือนิ่งนะครับผม มา เลเวลผมจะอัพ มา เลเวลสองแล้วครับผม โอ้โห ค่าพลัง โอ้โห น้อยมาก มาเรามาดูรถกันนะครับผม รถผมอาจจะเป็นไปได้ว่าผมจะอัพด้วยนะครับผม นั่นก็คือ นั่นก็คือ มอกระไซค์ครับผม อ่า ใครที่มอกระไซค์ต้องรอดูคลิปนี้กันเลยนะ เพราะว่าคลิปนี้ล้วนมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม ส่วนเรือนี่ก็เออ ผมชำนาญทางได้เปล่า มา อันนี้คือหลังจากสองตอนนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นตอนที่สุดพิเศษที่สุดนะครับผม เพราะกูจะขับรถถังนะครับผม โอ้โห พระเจ้าช่วยด้วยกระทอด รถถังมีแล้วเหรอ บอกว่าผมบอกว่ารถถังผมมีแล้วครับ ผมมีแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไปละครับผม โอเค คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่